สวัสดีครับ พบกับผมแมนเดียวาย Channel นะครับ ครับมื้อนี้ก็ลงงาน บุญนะครับลงงานบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ ฝนก็มากระหน่ำนะครับ เป็นว่าเป็นฝนพายุฤดูร้อนนะครับ ตู้เฮาก็ได้คลุมผ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ แต่ฝนแห้งเติบอยู่พี่น้อง พากันคลุมผ้าท่านใครอยู่ ส่วนเครื่องก็อยู่ในบ้านครับ เครื่องเฮาก็ได้อยู่ในบ้านแล้วเนาะ เอาตัวนี้ฝนตกครับพายุฤดูร้อนเขาพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ร่มบ่แห้ง ตกแห้งจนได้ไต่อึ้งหมดแล้วครับพี่น้อง ตกแห้งจนได้ไต่อึ้งหมดแล้วครับ นี่ได้ป้ายหน้าเวทีครับมาปิด ตู้เฮา เกียบแม่นมาหยิบมาครับป้ายหน้าเวที ก็มีประโยชน์อยู่นะครับคุ้มตั้งแต่หัวจด ท้ายเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับโอ้ การทำงานของทีมงานไม่เบิ่งกันนะครับของแมนออดิโอ ไลท์แอนด์ซาวด์นะครับ มารับงานรับการกับฝนตกมีลำบากพี่น้องเอ้ยจะได้เงินเพิ่นนะครับเนาะ ครับแค่นี้แหละครับในฟ้า กับฮ้องนะครับเนาะอันตรายนะครับต่อฟ้าต่อฝนก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ